ครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงอะผ้ามันแห้งนะฮะ มันจะเป็นขุยๆที่ทำให้พัดลมอ่ะมันเสียงดังนั่นเอง เราก็จะมาซ่อมนะฮะเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ผมจะไม่ได้มา อ่าบอกวิธีการถอดนะ เพราะว่าตอนถอดไม่ได้ถ่ายก็ให้ดูตอนผมประกอบแล้วกัน เออตอนประกอบกับตอนใส่มันมันเป็นวิธีการเดียวกันอยู่แล้ว แบบให้ทำตรงกันข้ามนั่นเองนะ นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีหลายเจ้าเหมือนกันที่ที่ทำอ่ะ ผมก็จะมาเริ่มกันเลย อันนี้คือด้านหลังด้านหลังครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เป็นด้านหลังนี้ แล้วเราก็ทำการใส่ เนี่ย ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้ใส่ไป ใส่ไปอย่างนี้ แล้วเราก็ ครอบด้วยฝานี้ เนี่ยครอบด้วยฝานี้ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เนี่ยครอบด้วยฝาเนี่ย เนี่ย เนี่ยด้านเนี้ย เนี่ยด้านเนี้ย เนี่ยด้านที่มันนูนๆนะ ลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็เอานี้ใส่เข้าไป มันจะเป็นการล็อกโดยใช้เขี้ยวนะฮะ เนี่ยเขี้ยวตัวเนี้ย มาล็อกกับไอ้ตัวรูเนี่ยโดยการงอ งอไอ้ขาเนี่ยพับเข้าไป มันก็จะเป็นการล็อก อันนี้เป็นวิธีการล็อกอีกแบบนึง เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยเรายัดยัดเข้าไปแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยก็จะมีขา เนี่ย เนี่ยก็จะเป็นขาแล้วก็พับ พับขาพวกนี้เข้าไปนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีผ้านะฮะ ผ้าสักหลาด นี่ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย มันใหญ่ไปหรือเปล่าวะ อันนี้คือตัดครึ่งของวงกลมนะ จะได้เศษเป็นอย่างนี้เลย นะฮะ เนี่ยเศษอย่างนี้เลย เนี่ย คือแล้วก็พูดง่ายๆว่าเราซื้อ สมมติว่าเราซื้ออันนี้มาชิ้นหนึ่งใช่ไหม พอเราตัดปุ๊บเราก็ได้สองอัน เออจะไม่ต้องซื้อหลายอันเลย คือได้ทั้งหน้าได้ทั้งหลังเลย ซึ่งคุ้มมาก
One eternity later.
ตอนนี้ผมก็เจอกับปัญหาใหม่อีกแล้วนะฮะ ใหม่ล่าสุดเลย ปัญหานี่ก็คือ พัดลมไม่หมุนนะฮะ ไม่หมุนเลย เนี่ยเปิดเบอร์สามด้วย ไม่หมุน คือ นะฮะ มันไม่หมุนจนกระทั่ง เอาเนี่ย เนี่ยไปหมุนนี้ ปั๊บ เนี่ย เนี่ยก็จะหมุนติ้ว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 เลย อัปเดตนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนคาปาซิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ นี่ฮะตัวเก่า ซึ่งมันก็ยังดูสวยอยู่เลยนะ นี่ฮะตัวใหม่ ซึ่งผมก็ลองเปลี่ยนแล้ว แล้วก็มันก็ไม่หายนั่นเอง ผมก็เลยรู้ได้เลยว่า เออ ไอตัวเนี้ย มอเตอร์ตัวนี้มัน มันไปแล้วนะฮะ ตัวนี้
One eternity later.
อ่ะ อัปเดตนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว ก็เป็นวันเดียวกันที่ <laughs> เปลี่ยนแคปไปแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะ แคปที่เพิ่งซื้อมาก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ยัดซะเลย แล้วก็แคปนะฮะ ที่ เออ เออ ไม่ใช่ มอเตอร์นะฮะ ที่ซื้อมาแล้ว เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยฮะ แคปเก่า ไม่ใช่แคปขับ อ่า มอเตอร์นะฮะ เนี่ย ใช่ ที่มันพังแล้วไม่รู้ว่าพังได้ไงเนี่ยฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันพังได้ยังไงนะ
One minute, thirty-seven seconds later.
คือด้วยความที่ว่าไอ้รุ่นเก่าเนี่ย มันเป็นห้าสายเนาะ แต่รุ่นใหม่เนี่ย มันจะเป็นหกสายแล้วนะฮะ เนี่ย มันจะเป็นหกสายแล้วเนี่ย เนี่ย สังเกตดูเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือตัวคาปาจะเป็นคาปาแยกเลยสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นคาปาแยกจะไม่ จะไม่ผสมกับสายไฟ แต่ถ้าเป็น มอเตอร์รุ่นเก่าเนี่ย ตัวคาปา ตัว สายไฟเนี่ย มันจะเป็นเส้นเดียวกัน ที่บวกกับคาปานะ จะไม่ จะไม่ใช่แยกกันแบบนี้ ตอนแรกผมก็ตกใจ เฮ้ย มันจะได้หรือเปล่าวะ เพราะว่ามันเป็นคาปาแยกอย่างนี้สองสาย ผมว่าก็ได้ฮะ อ่ะ เปิดให้ดูเลย จะเห็นชัดๆ เบอร์หนึ่งฮะ เนี่ยหมุน เบอร์สอง เบอร์สาม นะฮะ วิธีการใส่วิธีการไล่นะฮะ แนะนำให้ถอดออกมาอย่างนี้เลย นะฮะ อ่ะ อันนี้คือโพยที่เขาแถมมาให้ เนี่ยฮะ โพยที่เราแถมมาให้เวลาเราซื้อ เนี่ย ออกมาจากกล่องเนี้ยมันจะมี มีโพยอย่างนี้ C ไฟก็คือไฟฟ้านั่นเองนะฮะ ส่วน C ก็คือ คาปาซิเตอร์ นะฮะ เนี่ย เหลืองเบอร์หนึ่ง ฟ้าเบอร์สอง เทาเบอร์สาม ให้เราเอามาเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้นี่ เนี่ยฮะ เนี่ยมันจะมีบอกว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนเห็นไหม หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เนี่ย เบอร์หนึ่งสีดำ เบอร์ เบอร์สองสี เอ่อ ออกน้ำตาลมั้ง แล้วเบอร์สามสีแดง อะไรอย่างเงี้ย ก็สบายเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตทีนึง หลังจากประกอบเสร็จ แล้วก็จะมา <laughs> ชม รีเสิร์ช กันนะครับผม
A few minutes later.
ตอนนี้ผมก็พันสายไฟเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ ตามนี้เลย แล้วก็เหลือเทสกับใบพัดนั่นเองนะครับผม
Five minutes later.
ฮะ Moment of Truth นะฮะ นะฮะ งานก็ประมาณนี้เลย นี่ฮะ มีรัด cable tie ตามนี้เลยนะครับ นะประมาณนี้เลย มา เริ่มกันที่เกียร์หนึ่งกึ่งเนี่ย อ่า เนี้ย ติดแล้วฮะ เบอร์หนึ่งของเรา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาเดี๋ยว ชิบหายละ มันหมุนกับ ไอ้เหี้ย มันหมุนกับตัน โอ้ย มันจะหาไปไหนเนี่ย โอ้ย หมุนกับด้านจริงนะ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู เนี่ย หมุนกับด้าน เฮ้ย คือน่าจะใส่กับด้านนั่นแหละ เฮ้ย คืนนี้อีกยาวไกลนะฮะ ตอนนี้พัดลมก็เรียบร้อยแล้วฮะ ทำการทดสอบนู่นนี่นั่นนะฮะ เออ แล้วก็ปัญหาหนึ่งด้วยที่อยากจะพูดถึงก็คือของติดมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสลักตรงนี้ ซึ่งเวลาเราใส่ปุ๊บมันจะมีเหล็กอะนูนขึ้นมา เพื่อให้ว่ามันตรงกับรูของตัวไอ้เนี่ย ของตัวหมุน หมุนแกน ให้มันพอดีให้มันไม่ไม่ชิดให้มันแบบตรงๆกัน ให้ใช่ให้มันอยู่กึ่งกลางของวง วงตัวนี้ มันจะไม่เสียดสีแล้วก็มัน มันไม่ฝืดนั่นเอง แต่ว่าพอมันเป็นของ เอ่อ ของไม่ตรงรุ่นเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราต้อง เราต้องมากล่าวเองกับตรงเนี้ย อืม ให้ ให้มันอยู่ ให้มัน balance กันระหว่างไอ้นูนๆทั้งสี่อันนะครับ ใช่ มันต้อง balance กัน แล้วก็รูนะฮะ ก็เป็นรู สี่สิบสี่มิลก็ได้ฮะ สี่สิบหกมิลมัน มัน มันใหญ่เกินไปนะฮะ อ่ ส่วนเอ่อเอ่อสำหรับใครที่จะทำตามก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ก็คือก็เป็นเนี่ยความหนาก็ ยี่สิบห้า มิล รู สี่สิบสี่ รู สี่สิบสี่ นะฮะ ถ้า สี่สิบหก มันจะหลวมไปนะครับ แต่ก็เวลาซื้อก็ดูดีๆว่ามันเป็น เป็นสเตเตอร์แบบด้านหลังหรือด้านหน้า แต่ว่าเวลาซื้อมันจะมีบอกแล้วอย่างนี้ เนี่ยจะมีบอกอยู่แล้ว เวลาเราซื้อมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะบอกเลย สเตเตอร์ออกหลัง พอสเตเตอร์ออกหลังแบบนี้ คือของเดิมเนี่ย ไอ้ ไอ้สายไฟตัวเนี้ยมัน เนี่ยสายไฟตัวเนี้ยมันจะออกด้าน ด้านหน้า ด้านไอ้ด้านฝาครอบมอเตอร์อ่ะ มันจะออกด้านหน้า แต่พอมาเป็นตัวที่ผมซื้อปุ๊บ มันจะออกข้างหลังแบบนี้ เนี่ย เนี่ยมันจะออกข้างหลังแบบนี้ เนี่ยปกติ ปกติมันออกจากตรงนี้เนี่ย ที่ ที่ข้างนี้มันจะต้องออกตรงนี้ เนี่ย แต่ละ แต่เนี่ยมันก็ต้องมาตรงนี้ แต่โชคดีว่ามันยังมีรูให้เราเลื้อยสายออกมาได้นะฮะ ก็ยังถือว่าดี ทดลองใส่นะฮะ อุ้ย นี่นะฮะ ทำการทดลองใส่นะฮะ โอ้ ฝุ่นตึม แหม เช็ดไม่หมดจริงๆนะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ พอเราเอาฝาอะไรครอบ มันก็จะไม่มีอะไรให้เราเห็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ครอบฝานะ เนี่ย ที่ผมว่าไอ้มันนูนน่ะ เนี่ย เนี่ย เห็น เห็นตรงนูนๆไหม อันนี้เราแบบต้องวางทับอย่างเดียวนะ ห้าม ห้ามวางไปติด ไม่งั้นมันจะไม่ balance กัน เนี่ยต้องใส่มัน balance กันทั้งสี่จุดอะ ซึ่งมันยากมากเลยนะ ใช่ ทั้งสี่จุด มันก็เลยยากมาก นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ มันแรงจนหนาวเลยนะสวัสดีครับ นี่ก็เป็นวันที่สามแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ที่จริงก็ใช้ ใช้มาหลายชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีเสียงน้อยอะ มันมีเสียง อืม เหมือนเสียงมอเตอร์ คือมาเปิดเครื่องนี้ดูแล้วปรากฏว่ามันไม่มีเสียงก็เลย เอ๊ะ มันต้องไม่มีเสียงสิวะ ก็เลยมาปรับ fitment นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพัดลม อ่า ตัว ตัวกระโหลกด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมี มี อ่า ปุ่มนูนๆขึ้นมาเพื่อรับกับ ไอตัวขดลวด แกนขดลวดของมันอยู่นะ แล้วไอตัวนี้มันไม่ได้ตรงรุ่นไง เราก็เลยต้องมาจัด fitment เองเลย ใช่ เราต้องมา manual fitment เห็นไหม เห็นไหมว่าเราต้องกะเองทั้งหมดเลย ให้มันอยู่ center ที่สุด เนี่ยมันจะออกมาเป็นเสียงแบบนี้เลย คือไม่มีเสียงของการทำงานของมอเตอร์ ก็แนะนำว่า แล้ว แล้วก็แนะนำการขันด้วยให้ขันเป็นทะแยงมุมนะฮะ ถ้า ถ้าเราขันหนึ่งมาสองเนี่ย มันจะ มันจะเอียงเอียงเบี้ยวๆทันทีเลย ได้ เอา เอามือข้างนึงกดไว้นะฮะ กด กดที่ตรงไหนก็ได้ จะกดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ แต่ว่าพอดีมันร้อนผมเลยกดตัวพลาสติกหรือก็ข้างหลังอะไรเงี้ย หรือรอให้หายเย็นก่อนค่อยทำก็ได้นะฮะ ให้มัน center เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า ถือว่า ถือว่าใช้ได้ละ เนี่ย เราไม่ได้ยินเสียง เสียงมอเตอร์เลย มีแต่เสียงใบพัด ต้อง ต้องมีเสียงใบพัดแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นแล้วเราจะแบบรำคาญกับเสียง noise ที่มันออกมาจากตัว ตัว ตัวของแกนที่รับ อ่า ขดลวดแกนมอเตอร์เข้ามาเนี่ย ใช่ มันจะทำให้เราแบบหงุดหงิดได้นะฮะ โอเคฮะ ก็อัปเดตคร่าวๆนะฮะ ประมาณนี้แหละ